โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยครับอยู่ผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers วันนี้นะเพื่อนผม inbox มาว่าอยากให้แนะนำการจัดทีม ก็มาดูที่ทีมเพื่อนผมก่อนเลย ก่อนอื่นเลยสิ่งสิ่งที่ผมมองก่อนนะคือปัจจัยของธาตุ Ranger ผมเนี่ยจะเน้นไปที่หนึ่งทีมเราจะต้องมีองค์ประกอบให้ครบสามธาตุคือไฟไม้น้ำส่วนที่จะนำมาเสริมก็คือแสงกับมืด เพื่อให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ balance เพื่อให้มัน balance กัน โอเค ตอนนี้ทีมเขามีครบสามธาตุ damage ธาตุไฟมี damage ธาตุน้ำมี แล้วก็ตัวชนมี ส่วนธาตุไม้ ธาตุไม้ตัวนี้เพื่อนผมเนี่ยเออเพื่อนผมใช้ฮิเมะเป็นตัว buff อมตะและเป็น buff วิ่ง buff ความเร็วเคลื่อนที่ให้ Ranger ในทีม ก็ค่อนข้างโอเค ส่วนทีม B มีตัวบินและการบิน ตัวนี้เป็นปัจจัยที่สามนะทุกคนตัวการบิน ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน ส่วนเรื่องธาตุนั้นก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งแบบว่าปัจจัยโดยรวมของทีมว่าโอเคทีม มันจะไปต้องไปในแบบว่าทิศทางไหนต้องมีแข็งไปทางไม้ไหมแข็งไปทางน้ำแข็งไปทางไฟหรือจะอ่อนทางนี้เลย มันก็ต้องดูให้รวมๆแบบว่าให้มัน balance กันนะ ในทีม B เนี่ยไม่ balance เลย ไม่ balance เลยตรงที่เป็นธาตุไม้เยอะมากเอ่อถ้าให้แนะนำให้เอาเปลี่ยนเข้ามาก็คือ ตัวการบินเนี่ยมีเท่านี้ก็ใช้เท่านี้ไปก่อน ผมคิดว่าโอเค ส่วนตัวบินมีตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ เกียร์ก็ค่อนข้างโอเคเลย ใส่ได้โอเคอยู่ ที่จะแนะนำให้อยากเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวนี้เปลี่ยนเป็นเอ่อผมว่ารถแรกก็ดีนะ ตัวมันแรกเยอะมากเลยพันเจ็ดเจ้าล็อกซี่กับลุยเจิร์ดเนี่ย ค่อนข้างไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบในการนำมาใช้นะ ก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปัจจัยอื่น ส่วนดาวินชีเนี่ย เปลี่ยนตัวนี้ถ้าเปลี่ยนร่างแล้วก็ใส่เป็นรองเท้ากับกระเป๋าดีกว่า คือมันไม่ค่อยคุ้มกับการที่ใช้รถ cooldown นะ ถ้าจะเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนร่างนะ แต่ยังก็ต้องเปลี่ยนแหละ อ่ะผมกดผิด กดออกมาเฉยเลยอ่ะพอพูดปัจจัยโดยรวมเรื่องธาตุไปแล้ว มาดูที่ตำแหน่งการยืนกันบ้าง ตำแหน่งการยืนเนี่ยมีบอสไฟชน บอสเค ยืนรองลงมา ค่อนข้างโอเคนะ ทีมหนึ่งเนี่ยโอเคเลย ตำแหน่งจุดยืนจุดยิงอะไรเงี้ยโอเค อาจจะขาดตัวที่แบบ เอ่อ อยู่ไกลๆสักหน่อย ทีมนี้ ทีม B นี่ no comment เลย ทีม B นี่ต้องจัดทีมใหม่หมดเลย เสียไว้แค่เนี่ยสามตัว ดาวินชี เอ่อ เอ็ดเวิร์ด แล้วก็ตัวกันบินสักตัวหนึ่ง ถ้าอนาคตมีหมากรุกก็ใช้หมากรุกดีกว่า กดผิดอีกแล้ว อืม ไหนอีก เรื่องเกียร์นี่ เรื่องเกียร์นี่ ก็ ยุคนี้เกียร์มันน้อยเนาะ ยุคนี้เกียร์มันน้อยก็มีเท่าใช้เท่าที่มีไปก่อน ส่วน เรื่องเกียร์เนี่ยเหมือนผมจะเคยเห็นคน เอ่อ โพสต์ไว้ในกลุ่มนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ปั๊บ สายไหนเป็นสายไหนนะ เอ้ย ผมไม่มีรูปนี่ ผมไม่มีรูป ก็สามารถไปหาดูได้ที่เพจของ เอ่อ โยมินะ ผม ผมชอบเพจเขามากเลย มันแบบข้อมูลแน่นดี ไป ไปสามารถไปรับชมได้ที่เพจโยมินะ คนนี้ คนนี้แบบว่าข้อมูลแน่นตับจริง อืม ส่วน ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว ผมจะไปตีเขาแล้วกัน เขามีตัวบินนะ ผมต้องใส่ตัวกันบิน มาเดี๋ยวผมหาทีมเขาก่อนละกัน มันจะเลเวลสามสิบเนาะ เลื่อนไปสักเลเวลสามสิบ สามสิบ อ่ะ เจอละ ไม่ใช้ผู้พิทักษ์ละกัน เพราะว่าเลเวลเขาน้อยกว่าผมนะ เขาเลเวลสามสิบเป๊ะเลย ผมเลเวลสามสิบเจ็ด อ่ะ เขาวิ่งมาเร็วมากเลยนะ แล้วเขาก็เป็นแบบว่าการบินมาด้วย เอ้ย การขโมยด้วยนะ การก๊อปปี้ อ่ะ โดนเอเลนผมสลับจุด อ่ะ ผมพยายามปล่อยตัวที่มัน combo ขัดแร่ออกไปนะ อ่ะ ทีมผมนี่จะเน้นไปทาง stun แบบว่า stun เยอะจัดเลย อย่างไรก็โดนก๊อปอยู่ดีนะ เพราะว่า ฮิเมะนี่มันก็ มันไม่ได้ buff จุดเริ่มต้นแล้วอะทุกคน มันเป็น buff จุดยืนอะ อ่ะ โอเค ก็ จบไปแล้วนะ สำหรับการ แนะนำของผมก็คือ ทีมสองเนี่ยควรยกเซตใหม่ ส่วนทีม A เนี่ยโอเค แล้วก็ถ้ามีตัวที่ดีกว่าฮิเมะอย่างเงี้ย ก็หามาใช้แทนดีกว่า ส่วนเกียร์เนี่ยก็ค่อยๆหาไป ตอนนี้เกียร์ก็ดูโอเคนะ เกียร์ก็ดูโอเค ประมาณนี้ ถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไป ทุกคนสามารถคอมเมนต์ ช่วยคอมเมนต์แบบแนะนำได้นะ สามารถช่วยคอมเมนต์แนะนำได้ โอเค เราเจอกันคลิปหน้าทุกคน เราเจอกัน